สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่จื่อนะครับหลวงปู่จื่อพันธมุตโตนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับอำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมินะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ นำเลิกตัวนำเลิกนะครับ บุกเสกนำเลิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือลักษณะของกล่องก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ เป็นกล่องสีแดงนะครับนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนว่าเหรียญเสมาพญาราหูรุ่นเหนือดวงนะครับ รวยเหนือดวงนั่นเองเรามาดูเหรียญกันนะครับ ตัวนี้ดูจากลักษณะของเหรียญที่มันวาววิบวับวิบวับแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนะ ตรงนี้จะมีตอกคำว่าพิเศษนะครับด้านซ้ายเดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับรายละเอียดนะครับนะ นี่นะ จะมีตอกคำว่าพิเศษนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะดูสีหน้าแววตาของหลวงปู่นะครับนะ คือสมจริงนะฮะทำรายละเอียดนะครับได้สมจริงมากอ่ะตัวนี้ run number หกสามหกนะครับแล้วก็ต่อโค้ดไว้ตรง สังฆติของท่านนะครับนะฮะต่อโค้ดเป็นอะไรไม่ทราบมันมองไม่ออกจริงนะครับนะฮะ แล้วก็จะมียันตรงนี้ด้วยตรงสังฆติของท่านด้วยนะครับนะฮะ มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้คือเป็นตัวพิเศษเพราะว่าไม่ตัดปีกนะครับเป็นทองฝาบาทไม่ตัดปีกสังเกตได้เลยถึงความสวยงามนะครับ ฮะเรามาดูด้านหลังนะครับเอ้ยเอาด้านหน้าอีกนิดนึงรายละเอียดยังไม่จบนะครับด้านล่างขององค์พระก็จะมีเป็น ราหูอมจันทร์นะครับเนี่ยฮะ ให้ดูนะครับ ราหูอมจันทร์นะครับก็คือจะเป็นเรื่องเป็นเกี่ยวกับดวงนะครับใครที่ดวงตกนะครับดวงไม่ดีนะ ก็บูชาราหูก็จะดีขึ้นนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะเป็นเสือนะครับเป็นเสือกำลังตะปบ ตะปบอ่าสัญลักษณ์หยินหยางของจีน ทางจีนเนี่ยเขาให้ความเชื่อเกี่ยวกับหยินหยางนะครับคือหยินหยางนี่คือเขาเรียกว่าอะไร หยินคือผู้ชายหยางคือผู้หญิงคือความสมดุลนั่นเองนะครับคือทางจีนเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลนะครับก็จะมีด้านซ้ายก็จะเป็น เสือนะครับกำลังตะปบหยินนะครับมังกรนะฮะกำลังตะปบหยางนะครับเป็นหยินหยางก็คือเป็น เกี่ยวกับดวงนะครับก็คือ ความสมดุลนั่นเองนะครับนะฮะหยินหยางนะครับนะฮะ เกี่ยวกับดวงนะครับผมนะครับ ก็จะด้านหลังก็จะมี สลักคำว่านะครับพระครูภาวนานะครับ พระครูภาวนาภาวนาคุณนะครับ หลวงปู่จือพันธมุตโตนะครับ นะฮะ วัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับอำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับเนื้อทองฝาบาท ตัวพิเศษไม่ตัดปีกนะครับผมนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ศึกษาสะสมนะครับในช่องผมก็จะ รีวิวพระที่ผมชอบนะครับผมเก็บสะสมไว้ก็มารีวิวเผื่อ มีเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเหมือนกันนะครับก็มาแชร์แบ่งปันความรู้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ